นอนไม่ค่อยหลับเครียดทางด้านร่างกายและจิตใจ หลายท่านสอบถามมาว่าจะมีวิธีไหนที่จะมาแนะนำได้บ้างเป็นรูปแบบของการฝึกง่ายๆ ผมมีเทคนิคหนึ่งเทคนิคเกี่ยวกับการหายใจ ซึ่งเราเรียกการหายใจแบบนี้ว่าพรัมมาลีปราณยามะครับ ภาษาอังกฤษเรียกว่า humming bee breath ช่วยผ่อนคลายความตึงเครียดภายในร่างกายและจิตใจได้และทำให้เรานอนหลับสบาย นอนหลับง่ายขึ้นและหลับได้ยาวนานต่อเนื่องขึ้น เดี๋ยวลองมาฝึกกันนะครับว่าทำแบบไหนอะไรยังไง วิธีการหายใจแบบนี้เราจะหลับตา ปลายลิ้นของเราจะแตะขึ้นไปที่เพดานเหงือกด้านหลังฟันคู่หน้านะครับ ในขณะที่เราทำเทคนิคการหายใจแบบนี้เราจะใช้นิ้วชี้ของทั้งสองมืออุดไว้ที่รูหูเราตลอดเวลา แต่อย่าอุดจนแน่นไปจนเจ็บนะครับอุดไปแค่ไม่ให้ได้ยินเสียงภายนอกรบกวนเข้ามาแค่นั้นเป็นใช้ได้ เทคนิคการหายใจแบบนี้เราจะปิดปากสนิท ตอนที่เราหายใจเข้าก็หายใจเข้าผ่านทางจมูก หายใจออกก็หายใจออกทางจมูกเช่นกัน แต่ตอนที่หายใจออกมาเนี่ยครับเราจะทำเสียงเหมือนเสียงผึ้งบิน ลักษณะการออกเสียงจะเหมือนเสียง NG ในภาษาอังกฤษนะครับ เสียงที่ออกมาจะเป็นอย่างนี้ ทำต่อเนื่องกันเนี่ยสักประมาณ 5 รอบถึง 10 รอบ ช่วงเวลาที่ดีที่เราควรทำก็คือทำในช่วงที่ร่างกายผ่อนคลาย เช่นก่อนเข้านอนนะครับ จะช่วยทำให้ร่างกายผ่อนคลายจิตใจสงบ และทำให้เรานอนหลับสบายง่ายมากยิ่งขึ้นด้วยเทคนิคแบบนี้ ลองทำเทคนิคนี้ดูนะ